สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพีอาร์บีชาแค่ะวันนี้นักล้างเรามาทำอะไรกันพี่เจ้าล้าเรามาชมกิจกรรมวันวาเลนไทน์เดียของโรงเรียนเรากันค่ะซึ่งวาเลนไทน์ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์เราเลยเราจะมาจัดกิจกรรมให้น้องๆในวันนี้เลยค่ะบรรยากาศเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะค่ะมาค่ะเราจะพาไปดูของรางวัลในวันวาเลนไทน์กันค่ะน่ารักด้วยค่ะทุกคนลูกตาด้วย ารักไหมนี่ค่ะนี่ก็คือของวัญในวันวาเลนไทน์นี้ค่ะแล้วทางด้านหลังากังกําลังกันอยู่ค่ะกิจกรรมกเตรียมงานกันอยู่ค่ะ a ันนี l กิจกรรมวันน o ้คือ e n t i รรมวันวาเลนไท i ์คนนีก f ันอกค We're going to make it fun, j o y u s and embrace the celebration of Valentine's Day. <S Thank you so much. You are most welcome. Thank you. Thank you. เนียเขาจะต้องดาเนินกิจกรรมนี้ให้กับโรงเรียนในกิจกรรมนะคะในเดนนี้ทีนี้เราเพิ่งได้ฝรังมาเมื่อต่างอาทิตย์นะคะลูกจําเป็นที่จะต้องจัดในวันนี้เป็นการจัดย้อนหลางแต่ว่าก็จัดเต็มนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของรางวันแล้วก็กิจกรรมนะคะก่อนอื่นๆเราจะเปิดตัวด้วยคุณครูเองนะคะที่ชื่อเรียนพีซ เดี๋ยวที่เชื่อเมย์จะอ่านกนภาษาไทยโชว์นะคะทุกคนตั้งใจฟังให้ดีถ้าใครจํากรนนี้ได้ท้ายกิจกรรมถ้าหนูจําได้หมดนะคะหนูอ,ออกมาแล้วอ่านซ้ำอีกทีหนึ่งคุณครูจะมีรางวัลให้นะคะโอเค one two three hello morning อ,อกกลางไจมีไหวใหายได้รักหักไม่หกักแค่ได้รักก็สุขสงดีกว่าปลอยให้ใจ ต้องตงุงตรงตรงเคืองคมอังว่างกลับไม่เป็นโอเคขอเสีเมเ okay, บอร์ยค่ะใคฉบับทีเชอร์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวใครจำตอนนี้ได้ท,ท้ายท้ายกิจกรรมมีรางวัลให้นะคะโอเคจุดบอร์นิ่งทุกคนโอเคนี่คือรู h แบบของภาษาฟิลิปปินส์ชื่อภาษาเรียกว่าภาษาตาลล็อกโอเคไอซ์ตอร์จิสอังวาเลนไทน์โก Ako ay naghanda ng puting tarheta. Sa gitna ay may pusong mabulang-mabula. Ito'y kasing puti, aking panata. Ito'y kasing dugo ng aking pagsinta. Thank you. Okay. Kung um, um, okay. kita. Akin please. Mahal kita. Mahal kita. Ah, This one is a Tagalog version of Chan Rakun. -ra yeah. okay. Mahal kita. Mahal kita. <laughs> โอเค t h a ค k you ทีนต่ก็ว่าเหล่าเชื้อสินอ้ายตัวเท่าตัวโงเชืจินเทียนชิงหรินเจียตัวหัวต้วันนี้เราก็จะมาเรียนสอบวันวาญินไทยกันค่ะคำผีอู้ของขวัญคำที่สองเสี่ยวเพอร์ลี่ช็อกโกแลตคำที่สามหม่กวนควาดอกกุหลาบคำที่สี่ท้ตี้สง แล้วตุ๊กตาหมีคำที่ห้าเซียงสุยน้ำหอมคำที่หกปิงการช็อกโกแลตคำที่เจ็ดซินซินซีเปิดถังตัว,ตวลูกอมลูก,ลกหัวใจค่ะค่ะเย้เพืาอคำถามดีๆนะคะ Thank you. Okay, we're going to be asking you some questions about Valentine's Day. Okay? Yeah. You ready? Yeah. All right. Okay, question number 1. What date what date is Valentine's Day celebrated on? What date is Valentine's Day celebrated on? Put your hand up. Okay, come up, please. Thank you. All right. Hello my name is Nahat Kamasi 14th February Well done yes 14th of February well done round of applause come on The color of love What is the color? Hello, my name is Hanapon Humanwood. This and him. You're right. Okay. Number three. What shape is the symbol of love? What shape is the symbol of love? Shape. Hi. on Valentine's Day. What flowers are sent or given on Valentine's Day? Hello, my what image? Rose. Yes. Correct. Yes, that's correct. Go down. Gifts, what other gifts are coming on Valentine's Day? เออฮัลโ o นักกรมาการเอ่อช็อก o กแลโอเค่ด้มเวิทดวงวัท่าอีสต์เวยีบิ๊กเดิ้โคใช่วันด้า Okay. What do roses mean in the language of love? What do roses mean in the language of love? Uh, hello, my name is Nabata Kongli. Uh roses mean I love you forever. Okay, yes, well done. a wing and hold the arrow my name is Pim, cupid yes. well done cupid thank you who is saint valentine number nine who is saint valentine Hello. ]irsinah. Valentina. Valentina's okay. Yes, well done. Valentina's, thank you. V-A-L-N-L-E-N-T-I-N-E. Really? <speaking in Portuguese> <speaking in Portuguese> เลยค่ะน้องใบเตยนะคะเด็กชายเด็กๆที่จะอยากบอกรักเพื่อนหรือบอกรักใครสักหนึ่งประโย,ยคไหมคะเป็นภาษาอังกฤษเช็ค I love you forever you are my everything something like that ริงๆคือแปลว่าอะไรเสียวซินซิงใครรู้ลุกขึ้นมาเลยคะ่ะใครทราบลุกขึ้นมาเลยเสียวซิงซิง大家好，我是苏丽。 เสี่ยวซินซินแปลว่ามินิฮันค่ะโอเคค่ะถูกต้องอ่ะค่ะเล็บหยูภาษาจีนภาษาจีนว่ายังไงอู่เอ้อหลิงขออ้น我อ่าถูกต้องค่ะ我我叫林真อีซินอีอีแปลว่ารักเดียวใจเดียวค่ะ อ่าโอเคค่ะอ่ะเรียกไปเลยค่ะคุณครูที่แต่งตัวได้หวานแววและสดใสนะคะอ่าจะเก่งใครไหมคะใครนะคะภูมิรำพนัก เราจะไม่เอาหนูสแกนดูสิค้ามีผลิตที่น่ารักสดใสโอเคถอดแมสด้วยคุณพี่บอกหวานไหมคะหวานมากโอเคค่ะ อ๋อโอเคค่ะ คุณนิตยาค่ะแล้วขอจบลงแค่นี้แล้วก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนคณะครูอาจารย์ทุกคนให้ความร่วมมือนะคะ I love you ค่ะ thank you บ๊ายๆค่ะการคอนในวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะที่เใช้เป็นดนวงดนตรีอร์ล็อบบี้คำว่า about Valentine's Day Saint Valentine Okay about the Valentine s is about a b o u sharing of love for everyone